จ้ามื้อนี้ก็ได้เวลายามค่ำๆเนาะจ้ะ ก็ว่าสิพากันลงตึกแหไปลาบใส่แลงเบิ่งเนาะจ้ะ มาเบิ่งว่ามื้อนี้สิมีบ่โอ้ปลาคือส่งหาวแท้อ้ายเดี๋ยวเบิ่ง ปลาหาวเนาะจ้ะนั่นอยู่หม่องหม่องที่เฮาตึกนั่นล่ะอ้าย
อืมอะไร
ส่งตึกนอกแต่ว่ามันดีแล้วมันมีหม่องอันนี้ พ่อให้เฮาได้ตึกอยู่ป๊าดผักปอดคนเอาเหอะนั่นแหล้ว
ไปซื้อมังหันอีกที
อือใครอยู่มันบ่มาอั่น เป็นจุ่มอยู่หม่องนี้หม่องเฮาสิตึกลง ป๊าดฟังเสียงปลาบ่อน <laughs> เป็นตาย้าน พุ่นน่ะ เฮ้ย
ต่ำเลย
ต่ำอยู่ติ
ของแล้วของแล้ว
ก็สิพอได้
จับจับจับสิลง
รุ่นอยู่ละ เดี๋ยวเดี๋ยว จะ ลงเลย พุ่นไปลงซื้อพุ่นเธอ มองมันเลาะไกลๆนั่นมันจังอันบ่เลิกเมื่อยสายลง โอ้ น้ำมันลดลงตั้งหลายเป็นศอกพุ่น
โอ้แสดงว่าตึกได้วะ โอ้ของคัก
ของตัวน้ำมันบกเธอตึกออกไปไกลกว่าเก่า เหลือบ่ปลา <laughs> โอ้
ของ
โอ้ใครอยู่ดอก
ขันบ่ของสิได้ดีกว่านี้อยู่
แม่นอยู่โอ้ตึกบัดใดก็ของปาดปลาหมูคือตัวใหญ่แท้เธอ
ไม่ว่า มันอยู่กับใหม่
ปื๊ดมันอยู่กับไม้ปลาหมูมันมักอยู่นำขอนไม้
ขันบ่ของสิได้ดีกว่านี้อยู่
ปาดโธ่
โอ้ยพี่น้อง เบิ่งพี่น้องมาเบิ่งตัวปลาหมูพี่น้อง อืด
ปลาหมูใหญ่
เบิ่งครับตัวปลาหมูไหม ปาดตัวนี้ครับ
เอาไปต้ม
อ่า กับปากกา เห็นแล้ว กาใหญ่พี่น้อง
<laughs> สองตัวนี่ป่นอิ่ม
อืม แล้วก็แยกประเภทอันนึงต้ม หนึ่งป่น ได้หลายประเภทเลย
ปลาหมูนี่สิเอาไปต้มนะจ๊ะต้มส้มซดน้ำปลาขาวนี่สิเอาไปลาบใส่แลงนะจ๊ะ
อืมปลาขาวนี่ไป ปลาขาวนี่ไปลาบ
มื้อนี้คือสิบ่ได้ตึกหลายหม้องดอก สิเอาขึ้นไปเฮ็ดกินใส่แลง
ที่ไป นี่ละเบิ้งนี่ละ ว่าต่ำสุด ใจกันคนเนาะ ปลาป่อนนี่ท่านบ่
โอ้น้ำมันลดลงหลายครับ
โอ้ กินมันเป็นหลาย เนี่ย อืม ลงนะ สัน
ยุ่งก็หลายพอยุ่ง ทึกโลด เข้าไปในฟังคักเลยเถอะ แล้ว มันอันขึ้นมาเบิดแล้ว พ้อง จักหน่อยก็บ่มีหม้องหากิน เอ้ยมีแต่ไม้ <laughs>
ใส่อยู่ มันอยู่บ้านนี่มันอยู่
สิแล้วแลงอยู่ดอก
กาบมัน กาบมันห่อน
ปาด ปลาจอกตัวนั้น
เบิ่งพี่น้องปลาคุยลำใหญ่
ปลาจอกนะจ๊ะ
อ้วนพุกเลยคุยลำใหญ่ไหม <laughs> อ้วนคัก
<laughs> อันนี้ปลาจอกนะจ๊ะ
จอกน้อย ปลาโจก
ปลาจอกปลาจูกหาลางหม่องก็เอิ้นปลาจูก
ยังมานี่
ปลามันอยู่น้ำใหม่นะจ๊ะ หม่องใดมีไม้ก็เพิ่นแม่นได้ปลา
หาหมองส่วนเฮ็ดเป็นโคนไว้ เพื่อว่าบ่
แม่นอยู่
เฮ็ดเป็นโคนกาว่าว่านเหียกวมเลย
อืม หว่านแหกวมแล้วก็ตุ่มเอาเลย
อืม ไม่ไผ่ห้องที่หลาย มัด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 แล้วก็ตัด
อืมแต่ปลาคุยล่ามตัวงามๆ
เปลี่ยนหุงไว้
ปาด ฟองไข่อุ้งลุง ฝักหลับ ก็สิแล้วแลงเนาะจ้ามื้อนี้
ไปบ่ได้มันค่าพักปอด
ผักปวดอั้นขึ้นมาอีกประมาณร้อยเมตรแล้วเนาะจ้ะ <laughs> จักหน่อยก็เบิดหม้องหาอยู่หากินแล้ว ทั้งเทิงเขาเจ้าเอาเหาะ เอาเหอะเนาะจ้ะ มันก็ลองลงมามันก็มาอัดอยู่ข้างล่าง
น้ำบ่ไหลมัน
ถ้าน้ำบ่ขึ้นบ่ถึงฤดูน้ำหลากน้ำบ่ขึ้นน้ำบ่ไหลทางไปอีหลีนี่ บ่ไปนะจ๊ะ เป็นจั่งซุปีก็อั้นก็อั้นเข้าแน่นเข้าจน บ่มีหม้องสิ ปลาขึ้นหายใจพู้นแหล้ว บัดนี้ปลาเข้าบุ่งเดะบัดนี้ ละ
เอามาติดเพียงนึง
ก็ยังว่าเคยตึกเที่ยหนึ่ง เราก็เลยบ่ตึกอีกจักเที่ย
บืน โอ้ย
โอ้เอาขึ้นเฮียดูขึ้นเฮียดู หามันมีปลา ไอ้ไอ้ไอ้มันดิ้นนี่เร็ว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 เอาเข้ามาทางนี้เร็วเร็วมันสิออกโอ้ยปลาหมูปลาหมู อุ้ยไอ้เอาขึ้นเฮียไอ้เอาส่วนนั้นขึ้นเร็วเร็ว ปลาหมูนะจ๊ะนี่ อุ้ยโอ้ยโอ้ย
อุ้ยออกตัวนึง
โอ้ย มีหูบ่ทางนั้น มีหูบ่ ปลาหมูนะจ๊ะดิ้นขวกขวกอยู่ สองตัวอยู่ทางนี้ ทางนี้เห็นสองตัว เดี๋ยวแข้งมันออกก่อน
โอ้ดีดีออกแล้วออกแล้ว
เนี่ยเนี่ย
ประหลาดประหลาด
เออ ออกมาไหม ออกมาไหมครับ น่าออกแล้วตัวหนึ่ง มันมีอีกตีอยู่ทางนั้น โอ้ย
ตัวนึง
มันบ่ออกได้แม่เธอ
มีดตัวนี้
เออ
ครับผมนี่ก็เป็นใน ป่าที่เฮาหว่านแหเมื่อกี้นะครับผม หว่านแหกับมองว่านยากยากเนี่ยครับมันประกวดมันหลาย หาหมองว่านก็พอให้มี
น้ำมันลดลงหลายมันก็
อืม
ไหม้หลายนะจ๊ะ
เบิ่งครับพี่น้องปลาหมูโอ้ย ซ่อนปลาหมูครับนี่โตมงาม ครับผม เออคุณ ครับท่านใดชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผม เป็นวิถีชีวิตหาอยู่หากินครับผม หาอยู่หากิน ครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมฝากกดติดตามครับผม ออนซอนอีสานครับไพศาลคันทรี่ครับผม ครับสำหรับวันนี้ก็ ขอลาพ่อพี่น้องครับผมสวัสดีครับ